วันนี้เราจะมาคุยเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่ง ที่เราเชื่อว่าหลายคนรู้จักเขาดี นั่นก็คือแจ็ค หม่า ผู้ก่อตั้งอาณาจักร Alibaba กรุ๊ปหรือ Alibaba กรุ๊ปค่ะ เรื่องราวของเขาน่ะไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเฉยๆนะ แต่เป็นเรื่องของความพยายาม ความล้มเหลว และวิสัยทัศน์ที่มองไกลกว่าคนอื่นมากๆเลยล่ะค่ะ จุดเริ่มต้นของคนที่ไม่เคยยอมแพ้ เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าแจ็คหม่า หรือชื่อเดิม หม่าหยุน เกิดที่เมืองหางโจว เมื่อปีพศ 2507 ชีวิตเขาน่ะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะ ตอนอายุ 8 ขวบ เมืองหางโจวเริ่มมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยว เขาก็อาสาไปเป็นไกด์เพื่อฝึกภาษาอังกฤษอยู่ตั้ง 9 ปี จนได้ชื่อเล่นว่าแจ็คมานี่แหละค่ะ แต่เส้นทางสู่ความสำเร็จของเขามันยากมากๆเลยค่ะ เขาเคยถูกปฏิเสธจากมหาวิทยาลัย Harvard ถึง 10 ครั้ง กว่าจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยครูที่หางโจวได้ ก็ใช้เวลาเตรียมตัวนานถึง 4 ปี แถมยังสอบตกไป 2 ครั้งด้วย พอเรียนจบมาแล้ว เขาก็สมัครงานไปอีกกว่า 30 ที่ แต่ไม่มีใครรับเขาเลยสักที่เดียว มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาไปสมัครงานที่ร้านไก่ทอดชื่อดังอย่าง KFC มีคนไปสมัครพร้อมกัน 24 คน ได้รับเข้าทำงานตั้ง 23 คน เหลือเขาคนเดียวที่ถูกปฏิเสธ ลองคิดดูสิคะว่าเขาต้องรู้สึกอย่างไร แต่ท้ายที่สุดเขาก็มาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ แจ็คหม่าเคยบอกไว้ด้วยนะคะ ว่ามันไม่สำคัญหรอกค่ะ ว่าเราจะฉลาดแค่ไหน เพราะสุดท้ายเราก็ต้องพบกับความผิดพลาดไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งอยู่ดี สิ่งที่สำคัญกว่า คือการที่เราต้องทำตัวให้ชินกับความล้มเหลว มันก็เหมือนกับนักมวยนั่นแหละค่ะ ถ้าไม่ชินกับการโดนต่อยจะชนะได้อย่างไรกัน เขาได้เรียนรู้ว่าปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงวัยเด็กนั้นล้วนแล้วแต่มีคุณค่ากับเขา และเขายังบอกอีกว่า ถ้าเรายังไม่ยอมแพ้ เรายังมีโอกาสอยู่เสมอ การเผชิญหน้ากับฉลามในฐานะจระเข้ จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของแจ็คหม่าเกิดขึ้นในปีพศ 2535 ตอนที่เขาไปทำงานที่เมืองซีแอตเทิล สหรัฐอเมริกา เขาเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเพราะความสงสัย ตอนที่เขาลองค้นหาคำว่าเบียร์แล้วไม่เจอข้อมูลของจีนบนอินเทอร์เน็ตเลย เขาก็เห็นโอกาสทางธุรกิจทันที เขาได้ไอเดียกลับมาทำธุรกิจเว็บไซต์ข้อมูลธุรกิจ โดยรวบรวมรายชื่อบริษัทธุรกิจจีนที่ต้องการหาลูกค้าต่างประเทศ ก็คือ China Yellow Pages หรือ CYP ค่ะ แม้ในช่วงแรกจะไม่ประสบความสำเร็จ และต้องปิดตัวไป แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ ในปีพศ 2542 หรือคศ 1999 แจ็คหม่าและเพื่อนอีก 17 คน ก็ร่วมกันก่อตั้งบริษัทอาลีบาบาขึ้นมาในอพาร์ตเมนต์ที่หางโจว พวกเขาระดมเงินกองรวมกันบนโต๊ะได้ประมาณ 60,000 ดอลลาร์สหรัฐ เพื่อเริ่มต้นบริษัท ตอนที่พวกเราเริ่มทำอีคอมเมิร์ซเนี่ย ไม่มีใครในประเทศจีนเลยสักคนที่จะเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ เพราะตอนนั้นคนจีนยังคุ้นกับการค้าขายแบบเจอกันตัวต่อตัวมากกว่าค่ะ อาลีบาบาเริ่มต้นจากการค้าแบบธุรกิจต่อธุรกิจ หรือ B2B โดยเชื่อมโยงผู้ผลิตขนาดกลางและขนาดย่อมของจีน กับผู้ซื้อทั่วโลก ภายใน 5 ปี ธุรกิจก็เริ่มมีกำไร แต่แล้วก็เกิดเรื่องท้าทายขึ้น เมื่อ eBay ซึ่งเขาเปรียบเป็นว่าฉลามในมหาสมุทรเข้ามาเปิดธุรกิจในจีน แจ็คหม่าตัดสินใจสู้ โดยประกาศว่าเขาจะเป็นจระเข้ในแม่น้ำแยงซี ถ้าสู้กันในมหาสมุทรอาลีบาบาจะแพ้ แต่ถ้าสู้กันในแม่น้ำจะชนะ เพื่อรับมือกับ eBay แจ็คหม่าและทีมงานจึงได้ก่อตั้งเว็บไซต์เถาเป่าขึ้นมาในปีพศ 2543 หรือคศ 1993 ซึ่งเป็นเว็บไซต์แบบผู้บริโภคต่อผู้บริโภค เถาเป่าแตกต่างจาก eBay โดยไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียมการซื้อขาย โดยปล่อยให้คนซื้อและคนขายติดต่อกันได้อย่างอิสระ รายได้หลักของเถาเป่ามาจากค่าโฆษณาที่ผู้ขายต้องการวางสินค้าให้โดดเด่น หรือค่าโฆษณาที่ขึ้นอยู่กับจำนวนลูกค้าที่กดเข้าไปดูข้อความโฆษณา เพื่อนๆคิดว่าอะไรคืออุปสรรคสำคัญที่สุดในตอนนั้นของจีนคะ มันคือระบบการชำระเงินออนไลน์ค่ะ ตอนนั้นคนจีนเพียง 1%เท่านั้นที่มีบัตรเครดิต แจ็คหม่าจึงคิดว่า ในเมื่อจีนยังไม่มีระบบการชำระเงินออนไลน์ ทำไมเราไม่สร้างสิ่งนี้ขึ้นมา
เขาจึงสั่งให้พนักงานสร้างระบบ Alipay ขึ้นมา โดยให้ลูกค้าโอนเงินเข้าบัญชีเถาเป่าก่อน เมื่อลูกค้าได้รับสินค้าและพอใจแล้ว Alipay จึงจะโอนเงินให้ผู้ผลิต วิธีนี้ทำให้จีนมีระบบการชำระเงินออนไลน์ที่มีความปลอดภัยเป็นครั้งแรก สร้างความเชื่อมั่นให้กับคนจีนในเรื่องอีคอมเมิร์ซ และในที่สุด eBay ก็ต้องถอนตัวออกจากจีน จระเข้แห่งแม่น้ำแยงซีจึงสามารถพิชิตฉลามอเมริกันได้สำเร็จ โมเดลธุรกิจที่แตกต่างและสามเหลี่ยมเหล็ก ธุรกิจอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่ของโลกอย่าง Amazon และ Alibaba มีความคล้ายกันตรงที่ขายสินค้าครอบจักรวาล แต่โมเดลธุรกิจมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน Amazon ถูกขนานนามว่าเป็นผู้ค้าปลีกออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยขายสินค้าของตัวเอง มีการจัดการสินค้าคงคลัง โกดัง ศูนย์กระจายสินค้า และระบบขนส่งของตัวเอง โมเดลนี้จึงต้องใช้เงินลงทุนค่อนข้างมาก Capital Intensive Model Amazon ยังมองผู้ขายรายอื่น หรือ Third Party Sellers เป็นคู่แข่ง จึงไม่ค่อยแชร์ข้อมูลลูกค้า ในทางกลับกัน Alibaba เน้นสร้างระบบนิเวศทางธุรกิจ หรือ Ecosystem เพื่อสนับสนุนการซื้อขายระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย Alibaba ไม่มีคลังสินค้าหรือโกดังของตัวเอง ทำให้มีสัดส่วนการลงทุนที่น้อยกว่า หรือ Asset Light Model และมีโอกาสมีกำไรต่อรายได้ที่สูงกว่า Amazon นอกจากเถาเป่าแล้วก็มี Tmall ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับแบรนด์ผู้ประกอบการรายใหญ่ระดับโลก Alibaba ยังแชร์ข้อมูลกับแบรนด์ผู้ขายต่างๆ เพื่อช่วยให้พวกเขาไปวิเคราะห์ และพัฒนาสินค้าทำการตลาด ให้ได้ยอดขายสูงขึ้น และยังได้ก่อตั้งไค่เหนียว Smart Logistics Network เพื่อดูแลระบบโลจิสติกส์ให้รวดเร็วและต้นทุนต่ำ ความสำเร็จของ Alibaba มาจากสิ่งที่แจ็คหม่าเรียกว่าสามเหลี่ยมเหล็ก 1. เว็บไซต์อีคอมเมิร์ซที่มีความหลากหลายของสินค้า โดยเถาเป่าและทีมอลเป็นแพลตฟอร์มให้ผู้ผลิตมาขายสินค้าเอง 2. ระบบโลจิสติกส์ในการบรรจุและจัดส่งสินค้าที่รวดเร็วและต้นทุนต่ำ โดยอาศัยบริษัทเอกชนที่เป็นพันธมิตรในการจัดส่ง และมีบริษัท China Smart Logistics เป็นแพลตฟอร์มข้อมูลที่ประสานงาน 3. ระบบบริการด้านการเงิน Alipay ซึ่งสร้างความเชื่อมั่นในการชำระเงินออนไลน์ เพราะเงินจะถูกหักก็ต่อเมื่อลูกค้าได้รับและพอใจในสินค้าแล้วเท่านั้น บารมีของแจ็คหม่าคือพลังที่รวบรวมความพยายามและทรัพยากรต่างๆ ไปสู่ความสำเร็จบนพื้นฐานโครงสร้างนี้ ปรัชญาผู้นำต้องเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น แจ็คหม่าเป็นที่รู้จักในเรื่องปรัชญาการเป็นผู้นำที่คมคายมากๆค่ะ เขาเคยขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ถึงการเป็นผู้นำที่ดี ในงานประชุมที่จัดขึ้นโดยสถาบันเวสต์พอยต์ โดยเขาชี้ให้เห็นว่าการพัฒนาภาวะผู้นำนั้นไม่สอดคล้องกับการพัฒนาทางเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว เขามองว่าภาวะผู้นำในโลกปัจจุบันต้องการคนที่สามารถแข่งขันและร่วมมือได้ในเวลาเดียวกัน
ประเด็นสำคัญในมุมมองของเขามีหลายอย่างที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ 1. วิสัยทัศน์ต้องนำทาง ภาวะผู้นำถูกกำหนดโดยภารกิจที่ได้รับมอบหมาย คนส่วนใหญ่ต้องเห็นก่อนถึงจะเชื่อ แต่ผู้นำต้องสร้างความเชื่อและทำให้คนเห็นภาพชัดเจน ในฐานะผู้นำเราต้องเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น ผู้นำควรมีวิสัยทัศน์และการมองการไกลได้ดีกว่าพนักงาน ความฉลาดที่แตกต่าง ผู้นำต้องฉลาดและรอบรู้ คนฉลาดใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่คนรอบรู้จะรู้จักการเสียสละ และที่สำคัญต้องมีความกล้าหาญและใจสู้ ในศตวรรษนี้ผู้คนแข่งขันกันด้วยปัญญา หากเราต้องการเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เราควรมี EQ หรือความฉลาดทางอารมณ์สูง หากเราไม่ต้องการแพ้อย่างรวดเร็ว เราก็ต้องมี IQ หรือความฉลาดเชิงเชาวปัญญาสูง แต่ถ้าอยากได้รับการเคารพจากผู้อื่น เราควรมี LQ หรือความฉลาดด้านความรักสูง ลูกค้าและพนักงานสำคัญกว่านักลงทุน เขาให้ความสำคัญกับลูกค้ามาเป็นอันดับหนึ่ง พนักงานเป็นอันดับสอง ส่วนนักลงทุนเป็นอันดับสาม เขามักจะบอกทีมงานเสมอว่า คุณไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้ตัวของผม happy แต่ขอให้พวกคุณจงทำให้ลูกค้า happy จงทำให้ลูกค้ารักพวกคุณ แล้วผมก็จะรักพวกคุณในทุกๆนาทีเลย เขาเชื่อว่าการประสบความสำเร็จด้านผลกำไรนั้น มาจากการโฟกัสไปที่ลูกค้าและพนักงานในองค์กร ไม่ใช่มาจากเนื้องานที่เราทำ การยอมรับความล้มเหลว แจ็คหม่าเรียกอาลีบาบาว่าเป็นความผิดพลาดครั้งที่ 1001 หมายความว่าก่อนหน้านี้เขาล้มเหลวมานับพันครั้ง เขาบอกว่าถ้าคุณยังไม่เคยลอง คุณจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะเป็นไปได้ และความล้มเหลวคือเส้นทางไปสู่ความสำเร็จ ดังนั้นจงทำให้แน่ใจว่าคุณเดินไปถูกทาง เขาเน้นย้ำให้เรียนรู้จากความผิดพลาดของผู้อื่น อย่าเอาแต่เรียนรู้จากเรื่องราวความสำเร็จเพียงอย่างเดียว ความอดทนและเวลา การประสบความสำเร็จภายในวันพรุ่งนี้เลยมันเป็นไปไม่ได้ แม้แต่การประสบความสำเร็จภายใน1ปีก็ยาก แต่ถ้าหากต้องการที่จะประสบความสำเร็จภายใน 10 ปีหลังจากนี้ มันมีโอกาสเป็นไปได้อยู่ บางสิ่งบางอย่างเร่งรัดไม่ได้ มันจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาเพื่อให้สมบูรณ์ การมองโลกในแง่ดีและการไม่บ่น ในฐานะผู้ประกอบการ ถ้าคุณไม่สามารถมองโลกในแง่ดีได้ นั่นคือตัวคุณกำลังมีปัญหาอยู่ ผู้นำที่ดีต้องเป็นคนคิดบวก และไม่มัวเอาแต่บ่น การเลือกคน เขาบอกว่าเขาจะมองหาคนที่ฉลาดกว่ามาทำงานให้เขา โดยหน้าที่ของเขาคือการทำให้มั่นใจว่าคนฉลาดเหล่านั้นจะสามารถทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดี เพราะปกติแล้วคนที่ไม่ค่อยฉลาดมักจะทำงานร่วมกันได้ง่าย แต่คนฉลาดมักทำงานร่วมกันได้ค่อนข้างลำบาก และเขาบอกให้จ้างคนที่บ้า ประหลาด แหวกแนวที่สุดเข้ามาทำงาน อย่าจ้างคนที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมมากที่สุด พลังของผู้นำหญิง ถ้าคุณต้องการให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จ สิ่งสำคัญคือคุณจะต้องแต่งตั้งผู้นำที่เป็นผู้หญิงให้เพียงพอ เพราะพวกเธอมักจะมองหารายละเอียด และใส่ใจคนอื่นๆ รอบตัวได้ดีกว่าผู้นำที่เป็นผู้ชาย ความรับผิดชอบต่อสังคมและอนาคตที่ยั่งยืน แจ็คหม่าเชื่อว่าโลกปัจจุบันต้องการผู้ที่มีภาวะผู้นำ ไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ว่าเป็นคนดี แต่เพื่อผลักดันให้มนุษย์แก้ไขปัญหาร่วมกัน และสร้างคุณค่าเพื่ออนาคตที่ดีกว่า เขามองว่าการปฏิวัติทางเทคโนโลยีครั้งที่ 3 ที่เรากำลังเผชิญอยู่ ควรจะเป็นการต่อสู้กับความยากจน โรคต่างๆ และมลพิษ มากกว่าจะนำไปสู่สงครามเหมือนสองครั้งที่ผ่านมา สำหรับบริษัทเทคโนโลยี เขาย้ำเตือนว่า อย่าเป็นคนชั่ว และสิ่งที่ผู้นำสามารถทำได้คือการสร้างค่านิยมที่ดี และรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง เขายังบอกอีกว่าการทำเงินในแต่ละวันนี้เป็นเรื่องง่าย แต่การจะทำเงินอย่างยั่งยืนไปพร้อมกับมีความรับผิดชอบต่อสังคม และพัฒนาโลกให้ดียิ่งขึ้นไปด้วย เป็นเรื่องที่ยากมาก หลังจากอายุ 50 ปี งานของเขาคือการใช้เงินเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เพราะเขาไม่สามารถใช้เงินเหล่านั้นคนเดียวได้หมด และมูลนิธิแจ็คหม่าก็มุ่งเน้นในเรื่องสิ่งแวดล้อมมาตั้งแต่ปี 2557 และเขายังได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติ หรือ UN's Panel of Sustainable Development Goals Advocates ถึง 2 สมัยด้วย โดยคณะที่ปรึกษาชุดนี้ได้รับมอบหมายให้สร้างแรงบันดาลใจ และผลักดันให้มีการดำเนินการอย่างรวดเร็ว เพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนของโลก มรสุมครั้งใหญ่และสัญญาณการกลับมา เพื่อนๆ คงเคยได้ยินเรื่องราวที่แจ็คหม่าหายหน้าหายตาไปจากสาธารณะนานกว่า 2 เดือน ท่ามกลางมรสุมที่เกิดขึ้นกับบริษัทการเงินของ Alibaba อย่าง Ant Group นะคะ เรื่องนี้เริ่มต้นเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม เขาได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์เกี่ยวกับการเงินที่เซี่ยงไฮ้ต่อหน้าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนหลายคน ในสุนทรพจน์นั้น แจ็คหม่าวิพากษ์วิจารณ์ระบบตรวจสอบของจีนว่าเป็นการขัดขวางและหยุดยั้งการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เขายังเปรียบเทียบธนาคารจีนเป็นเหมือนโรงรับจำนำที่ต้องใช้หลักประกันมูลค่าสูงทำให้ผู้ประกอบการขนาดย่อม หรือ SMEs ไม่สามารถเข้าถึงเงินทุนได้ หลังสุนทรพจน์นั้นไม่ถึง 2 สัปดาห์ Ant Group ก็ถูกสั่งระงับการเปิดขายหุ้นให้กับประชาชนครั้งแรก หรือ IPO อย่างกระทันหัน ทั้งที่ IPO ครั้งนี้ถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นการระดมทุนครั้งใหญ่ที่สุดในโลก นักวิเคราะห์หลายคนเชื่อว่าคำพูดของแจ็คหม่าไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่ทำให้ IPO ถูกระงับ แต่เป็นเพราะมูลค่าธุรกิจและอิทธิพลมหาศาลของ Ant Group รวมถึงการที่แอปพลิเคชัน Alipay มีการเก็บข้อมูลพฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้ใช้งานชาวจีนจำนวนมาก และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกังวลว่า รูปแบบการปล่อยกู้แบบไม่มีหลักประกันของ Ant Group อาจส่งผลกระทบต่อระบบการเงินและธนาคารของจีน ซึ่งอาจนำไปสู่การผูกขาดตลาดการเงิน การระงับ IPO ในครั้งนั้น เป็นการส่งสัญญาณเตือนอย่างอ้อมๆ ถึงมหาเศรษฐีคนอื่นๆ ในประเทศ ว่าไม่มีใครจะยิ่งใหญ่ไปกว่าพรรคคอมมิวนิสต์ของจีน โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแจ็คหม่า มีความคล้ายคลึงกับแนวคิดนกในกรงของจีน ที่หมายถึงการที่รัฐบาลต้องควบคุมตลาด หรือนก ด้วยกฎระเบียบ หรือกรง การที่บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของจีนถูกควบคุมในครั้งนี้ มีความเกี่ยวข้องกับประเด็นทางการเมืองภายในด้วย เช่นการที่สีจิ้นผิง ต้องการแสดงอำนาจควบคุมทุกด้านก่อนการประชุมพรรคใหญ่ และการที่ Ant Group มีผู้ถือหุ้นที่มีความสัมพันธ์กับตระกูลการเมืองที่อาจเป็นคู่แข่งกับสีจิ้นผิง Alibaba ยุคใหม่ ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI คือระบบปฏิบัติการใหม่ แม้จะต้องเจอมรสุม แต่ภาพรวมของอาลีบาบาก็กำลังเข้าสู่องก์ที่ 2 หรือการพลิกโฉมครั้งใหญ่ และแจ็คหม่าก็ได้กลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง ซึ่งนักวิเคราะห์มองว่าเป็นการส่งสัญญาณเชิงสัญลักษณ์ และมีผลต่อขวัญและกำลังใจของพนักงานและนักลงทุน อาลีบาบาประกาศวิสัยทัศน์ครั้งใหญ่ โดยวางตำแหน่งปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI ไม่ใช่เป็นเพียงส่วนเสริม แต่เป็นระบบปฏิบัติการใหม่ของบริษัททั้งหมด หัวใจสำคัญของการพลิกโฉมครั้งนี้ คือการเปิดตัวตระกูลแบบจำลอง Qwen โดยเฉพาะ Qwen 3 Max ที่มีพารามิเตอร์นับล้านล้านตัว ซึ่งมุ่งเป้าไปที่การสร้างโค้ดและงานตัวแทนอัตโนมัติ อาลีบาบาไม่ได้ตั้งใจจะเก็บเครื่องมือเหล่านี้ไว้ แต่ตั้งใจให้ Qwen เป็นเหมือน Android ของยุคปัญญาประดิษฐ์ คือสร้างให้เปิดกว้าง สามารถขยายได้ และส่งเสริมระบบนิเวศของนักพัฒนา ด้วยกลยุทธ์นี้จะช่วยเร่งการนำไปใช้ มาตรฐานสำหรับปัญญาประดิษฐ์ในองค์กร และดึงงานเข้าสู่คลาวด์ของอาลีบาบา เพื่อสนับสนุนวิสัยทัศน์นี้ อาลีบาบาได้ประกาศแผนลงทุนด้านปัญญาประดิษฐ์ และโครงสร้างพื้นฐานคลาวด์มหาศาลถึง 380,000 ล้านหยวน หรือประมาณ 53,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในระยะเวลา 3 ปี นอกจากนี้ อาลีบาบายังให้ความสำคัญกับปัญญาประดิษฐ์เชิงกายภาพ หรือ Physical AI โดยได้ประกาศรวมเอาซอฟต์แวร์ปัญญาประดิษฐ์เชิงกายภาพของ NVIDIA เข้ากับแพลตฟอร์มปัญญาประดิษฐ์ของตน ความทะเยอทะยานนี้ชัดเจนมาก ถ้าการเปลี่ยนแปลงแพลตฟอร์มครั้งต่อไปเกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์ การขับขี่อัตโนมัติ และอุตสาหกรรมที่ต้องมีการจำลองแบบสูง พวกเขาต้องเป็นเครื่องมือตั้งต้น แม้ว่ากระแสปัญญาประดิษฐ์จะมาแรง แต่อาลีบาบาก็ยังรู้ดีว่าธุรกิจอีคอมเมิร์ซยังคงเป็นแหล่งรายได้หลัก พวกเขายังคงผลักดันธุรกิจหลักต่อไป เพื่อสร้างกระแสเงินสด การกลับมาของแจ็คหม่า การลงทุนมหาศาลในปัญญาประดิษฐ์ และการที่กองทุนชั้นนำอย่าง ARK Invest เริ่มกลับมาซื้อหุ้น Alibaba เป็นครั้งแรกในรอบ 3 ปี ทั้งหมดนี้ได้ส่งสัญญาณเชิงบวกให้กับตลาด มันบ่งชี้ว่านักลงทุนมองว่าความเสี่ยงด้านกฎระเบียบต่างๆ ได้คลี่คลายลงแล้ว แต่ถึงจะมีวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ การพลิกโฉมในครั้งนี้ก็ยังต้องอาศัยการลงมือปฏิบัติจริง และความสามารถในการเปลี่ยนความทะเยอทะยานให้เป็นกำไรที่ยั่งยืนได้ เรื่องราวของแจ็คหม่าสอนเราว่า การทำธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่แค่การทำเงิน แต่มันคือการสร้างคุณค่า และการผ่านพ้นวันที่ยากลำบากมาได้ เหมือนกับคำพูดที่เขาเคยกล่าวไว้ว่า ชีวิตของคนเรานั้นสั้นนัก ชีวิตเป็นสิ่งสวยงาม อย่าไปเครียดกับงานมากนัก จงสนุกกับการใช้ชีวิต และความสุขปัจจุบันของเขาก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะถ้าเขาไม่มีความสุข เพื่อนร่วมงาน ผู้ถือหุ้นและลูกค้าก็จะไม่มีความสุขด้วย
ดังนั้นเพื่อนๆ คะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดที่เขาเน้นย้ำคือ จงจำหลัก 3 ประการนี้เอาไว้ให้ขึ้นใจ 1. อะไรคือสิ่งที่เราต้องการทำ 2. อะไรคือสิ่งที่เราต้องลงมือทำบ้าง และ 3. เราจะทำสิ่งนั้นไปได้นานแค่ไหน อยู่กับมันได้นานแค่ไหน ถ้าเรายังมีความฝันและไม่ยอมแพ้ เราก็ยังมีโอกาสอยู่เสมอค่ะ